สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ โอ้ เคลียร์สถานที่แล้วครับวันนี้ ก็นะ ในการใช้
น้องหนาว แต่ลูกติดน้ำได้
เนี่ย มองนี้เคยมาแล้วครับนี่มองนี้ เอาดีครับพ่อครับผม อ่า อ่ามีการใช้
เดี๋ยวเปิดแล้วจะออกของไง
พื้นที่กว้างครับมื้อนี้
เดี๋ยวมันจอดดีๆแล้วโอ้ยเอาของไปไหนมันคนนั้น รถไฟไปไหนไปไปการระยะ ฮะ ไปรถการระยะไป
มึงครับพี่น้องครับ กำลัง เคลียร์อยู่ครับนี่พอจอดนี่ครับข้างหนองน้ำน้อยๆครับ
ฮะ ยังก็ มีไรมาพ่อยปลุกไปเอกฮอตดี้ ผมเขานอนดีเขา
เดี๋ยวสิล้างนอนเลย
นี่ นี่ นอนสบายแล้ว
ฮะ
นี่แอร์เย็นช้ำ
เดี๋ยวสิล้างนอนมันก็ได้
แต่จังไหนผมก็เปิดวังหันนี่ไหม
พอเปิดพอเปิดเร็วๆจังไหนขยับรถค่ะ
ครับเปิดแอร์ปุ๊บขยับรถข้าพันนะฮ้อนมาดิ
ไปนอนไปสั่นไปไปนอนไปสั่นไปไปนอนเลยไป
บ่พ่อบ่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  มันได้ตื่นแล้วไหม อีก อ้าวแก้วบัดเนี่ย โอ้ยพื้นที่มากวาง เนี่ยรถพิการใช่ข้างหลัง
นี่เดี๋ยวผมถอยหลังไปผมเนี่ยลงน้ำ
ห้วยห้วยห้วยอย่าไปหาเห็ดไปทั่ว
เนี่ยมันบนอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มันหารถดึงยากเลย
จอดที่ลงน้ำเนี่ย
เออ
จะไปจอดนะในหนองน้ำอาบในหนองนี่เลยบอก
เออ
บอกว่า
น้ำไม่ได้หายากเลยตักอาบ
ผมว่าจะให้ไป
นี่
เปลี่ยน
ผมคือว่าหูเมื่อรถเจ้ามาหอดวะ
ฮะ
ผมว่าหูเมื่อเลยไหม
พ่อ หูเมื่อได้มันถ้าว่าหูเมื่อสงสัยได้เสียบปลั๊กเสียเปิดแอร์
บ่แม่นคันบ่หูเมียคือได้ต่อไฟ
บักตันบักตันลูก
ต่อไปเบียนเนี่ย
เอา
ขึ้น
เออคันบ่หูเมียคือได้ต่อไฟไปใส่
บ่แม่น
ตันบักตันลูก
ตันตันมันลุกมามาพ่อผมสาดไฟแนวสั่น
ผมว่าหูเมื่อเลย มันมันมันไปเหี่ยวเฮ้ยไปหยังนี่แหละมันว่า
แม่เป่าแม่
พอดีเห็นไฟปึ๊บพ่อผมต่อไฟน้ำแนวสั่น
<laughs>
พ่อผมมาสักพักนึง เห็นเสียบไฟเปิดแอร์
เออ
พอเปิดแอร์ปึ๊บ
ง่ายรถ <laughs> รถซิดเลย
ขยับรถค่ะ แต่เมื่อคืนทางหูเมื่อนี่แม่ว่าเขามาปึ๊บนะ
มันฝน
เดี๋ยวไฟแต่เมื่อคืนแล้ว
แม่
มันฝนตกแม่โมหุจักเลยโมหูเมื่อหอดเจ้ามาแมว
จักมาเสียบปลั๊กอย่าของมาเบิ่งไฟเนาะหาอะไรเบิ่งไฟปึ๊บเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดอย่างนี้ได้แล้วต่อไฟนอนทั้งทึ่งเปิดพัดลมนอนเด้อ้
ได้การเลย โอ
เพราะว่าข้างบนเนี่ยถ้าข้างล่างมีไฟข้างบนก็มีไฟหมด
โอ้นี่แหละเบิดซิดเลยผม
พอจะคล้องต่อไฟไปเห็นอาจารย์นักดนตรีเปิดเปิดพัดลมก่อน
ได้การเลย ได้การเลยครับ
แม่แม่เดี๋ยวเขาเปิดไปพร้อมเนี่ย
ฮะ
เปิดไปพร้อม
ก็นี่เด็กก็เปิดไปแล้ว
เปิดไว้คันสันเอาของมาได้ไหมแม่
เมียน
ก็เปิดแล้วดิ
แม่นขันมาขันมาเทียบนี่ขันชิดกันก็คือเปิดเอาของมาได้
แม่เสียบมันมันติดแล้วมันเปิดเห็นว่าเมื่อนั้นน่ะ
โอ้ยมือนั่นน่ะเปิด โอ้ยมุดเลย
มือเขาอยู่หนองคายน่ะเปิดเอาคู่อาบน้ำก็บ่ได้
เอาแล้ว
โอ้ยตาย
เอาผมตามรักเจ้าต้องมาจอดข้างรถผมเนี่ย
ผมบ่กล้าจอดเลย
เพราะเนี่ยผมก็ได้จะดึงสายไฟมาเนี่ย
ผมบ่กล้าจอด
ได้จ้ะล่ะ
ให้รถใหญ่ให้รถใหญ่พี่จอด
โอ้จอดต้องผมแม่
ฮะ ลงน้ำมันมา
เออ
โอ้ยเจ้าก็ใหญ่ผมลงน้ำแท้
เอาจะมาลงก่อน
มันเป็นโฟวินนี่น่ะแม่รถผมแม่ครับสองเด้อนั่น
นี่นี่ นี่
อ๋อฮะ
จอดเนี่ยเอาท้ายลงอยู่ท้ายไม่ดี
อ๋อ
เพราะไงไฟก็ถึง
ฮะ ฮะเพิ่นมาให้เพิ่นจอดซะมันได้
ไม่ได้จอดนี่เห็นว่ากล้าจอดดอก
เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาพี่น้องเมืองครับสถานที่ครับ โอ้ยได้การเลยครับ คุณนะ รถเวทีกำลังสิถอยเขาเทียบครับไป ไอ้ดนเราเตรียมปลั๊กไฟไว้อย่างดีพุ่นนะตั้งเมื่อคืนนี่ สายไฟเง่าให้อยู่แล้ว สายไฟผมคาคืบนี่เฮ้ย พุ่นนะพี่น้องครับ เตรียมพร้อมแล้วครับสิบเอ็ดโมงนะครับผม พี่พยุทธ์ก็สิเตรียมมารถเขาแล้ว ศิลปินห้อตอนนี้ก็กำลังนอนอยู่แหละครับผม ตามหลักแล้วผมก็นอนอยู่วันนี้ผมนอนหลายโพดนี่มื้อนี้ มาหอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับก็นอนตีหนึ่งตีสองเนาะ ก็แปดเก้าชั่วโมงครับพี่น้องมันเกินพอแล้วผมก็เลยลุกขึ้นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมนะ ตอนนี้รถบัสกำลัง เขาเทียบนะครับเนาะรถคอนวอยก็กำลังเขา เอาได้การอยู่ดอกครับมื้อนี้ การอยู่ดอกได้การอยู่ดอก ร้านเก่านั่นล่ะครับพี่น้องเคยมาแล้วล่ะ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเขาเคยมาแล้ว สถานที่เดิมนะครับ โอ้ <coughs> อาการใช่เราสิเขาไปนอนเหรอ เขาก็สิออกสุดท้ายหมู่แล้วครับเบิ่งส่งแล้วนี่ เพราะยังบัดนี้เพราะรถบัสจอดตันไปแล้ว เนี่ย แต่สันบ่มีหม่องจอดครับ มาสากบ่มีหม่องจอดคือว่าล่ะ ยาวไปยาวไป แล้ว รถคันหนึ่งมาแล้วครับ ไอ้พวกครับ ได้อะไรกินครับคุณแม่
ลาบลูกเขา
ลาบนกเขาสวัสดีครับผมแล้วโอ้ยบอกว่ามันอีหลี โอ้ ลาบนกเขาพะนะวะ ว่าอยู่นกเขาสิมาแต่ใส่สินี่ โอ้เป็นตาแซ่บแท้
ลาบนกเขา
เราได้ยินเราว่าได้ลาบนกเขา
เออเราได้ยินว่าลาบนกเขา
โอ้ย นะครับ ทางทางผีพ่อพ่ออีหนังพ่อ ผ้าเนื้อติ ผ้าเนื้อติเด้อนี่โอ้เกี่ยวโอ้เราสิ
แกหมูปลา
โอ้ พูดแล้วผมสิไปสวยๆอีกจักหน่อยจักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆพูดแล้วพ่อ
เออ
มองเคยยังไปได้ไปบ่ได้เลยครับพี่น้องน้ำท่วมมองนี้ ข้างหลัง มองเดินเตะแต่ก่อนมาเที่ยวก่อนนะครับเสี้ยนลุยไปเตะแต่ก่อนอยู่หั่นก็ ไปบ่ได้ละ หน้าฝนลิงบังได้ใด เพราะว่านี่หมอเป่า นี่แหละครับพี่การใช้ก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ พี่การใช้วิไลศิลป์ นอนแล้ว ลุกมาถ่ายคลิปแล้วก็นอนแล้วโอ้ เจ้าอีหลีเจ้าอีหลี อันนี้กำลังเคลียร์มองกันอยู่นี่ครับเป็นวันเป็นวันอยู่นี่รถ จอดติดกันหลายกับว่าแม่นพี่น้อง จอดติดกันหลายก็เปิดเอาของมาได้ เนี่ย แม่ครัวเรา เมนูครับเมนู รายการเลยครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับผู้ใด อยากเบิ่งสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ทางเพจ Facebook สาวน้อยเพชรเพชรบันแพงแฟนเพจครับ มวนซืนโฮเซลน้องกันครับผู้ใดอยากมาเบิ่งหน้างานกับมาครับพี่น้อง โอ้เอาพี่น้องบุญวันบุญวันแล้ว พอดีที่พี่ศักดิ์ขออนุญาตพี่น้องลาไปเพียงสำนีก่อนกันแล้วกันนะครับจะได้พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ